ประสบการณ์ปฏิบัติกรรมฐาน เรื่องนักภาวนากับผี เรื่องเล่าจากประสบการณ์ปฏิบัติธรรมของคุณเจริญ เมื่อข้าพเจ้าฝึกบำเพ็ญสมถะภาวนากรรมฐานใหม่ๆ ใจยังกลัวกลัวกล้ากล้าอยู่มีความรู้สึกถอยหน้าถอยหลังลังเลใจอยู่ระยะหนึ่ง เพราะเคยรู้เรื่องราวจากการเคยมีผู้บำเพ็ญสมถะภาวนากรรมฐานวิ่งกระเจิงโดดบ้านโดดเรือนถึงขนาดจับมาล่ามโซ่เอาไว้ด้วยเหตุที่มีผีมารังควานนอกจากนี้ยังเคยรู้เรื่องราวว่าเมื่อนั่งสมาธิพอจิตสงบถึงขั้นอุปจารสมาธิผีจะโผล่หัวเข้ามายิ่งทำให้วิตกกังวลว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆจะทำอย่างไรโดยเฉพาะข้าพเจ้ากับผีไม่ถูกกันอยู่แล้ว จึงไม่น่าที่จะเอาตัวเข้าไปพัวพันด้วย เพื่อนๆหลายคนพอรู้ว่าข้าพเจ้าไปฝึกบำเพ็ญสมถะภาวนากรรมฐานด้วยแล้วยิ่งเอาเรื่องผีมาเล่าเป็นการขู่สำทับเข้าให้ ความคิดไว้แต่แรกว่าจะไปฝึกสมถะภาวนากรรมฐานก็เลยหยุดชะงักลงเมื่อเพื่อนๆได้เห็นท่าก็นำเรื่องราวอิทธิฤทธิ์ของผีในลักษณะต่างๆที่น่ากลัวมาเล่าให้ฟัง และเตือนว่าให้ระวังไว้ให้ดีผีมันเอาแน่การขู่ของเพื่อนๆได้ผล ทำให้ข้าพเจ้าล้มเลิกในการที่จะไปฝึกกรรมฐานในครั้งนั้น เวลาผ่านไปหลายปีข้าพเจ้าเห็นมีคนไปปฏิบัติบำเพ็ญสมถะภาวนากันมากขึ้นก็ไม่เคยได้ยินว่าคนเหล่านั้นต้องวิ่งกระเจิดกระเจิงหรือถูกผีอาละวาดแต่อย่างใด ทำให้กล้าที่จะตัดสินใจลองฝึกบำเพ็ญสมถกรรมฐานดูอีกครั้งคิดว่าถ้าผีมากวนก็จะเลิก เมื่อเพื่อนรู้ว่าจะไปขึ้นกรรมฐานก็แอบเข้ามากระซิบอีกจนได้ เฮ้ยทำใจไว้ดีแล้วหรือที่จะสู้กับผีผีมันเอาแน่นะเว้ย เพื่อนมันพูดยิ้มยิ้ม คนอื่นเขาสู้ได้ก็คงไม่เป็นไรเพราะไปฝึกกับอาจารย์ข้าพเจ้าบอก เช้าวันนั้นข้าพเจ้าเดินขึ้นไปบนกุฏิเพื่อนำเรื่องที่จะฝึกกรรมฐานปรึกษากับหลวงพ่อที่วัดแต่เช้า แต่พอดีหลวงพ่อมีแขกจึงได้นั่งรออยู่ห่างพอแขกกลับไปก็มีแขกชุดใหม่มาอีกเลยหาโอกาสคุยกับหลวงพ่อไม่ได้นั่งกระสับกระส่ายอยู่ตรงนั้นค่อนข้างจะนานจะเหน็บกินขาขณะที่หลวงพ่อคุยอยู่กับแขกแขกทำท่าจะกลับก็ไม่กลับก็เลยเป็นว่าหาโอกาสเข้าพบหลวงพ่อไม่ได้ ก็พอดีที่หลวงพ่อยกกระโถนขึ้นมาบ้วนน้ำหมากมองมาเห็นข้าพเจ้าท่านคงเข้าใจจึงถามข้าพเจ้าว่า มาธุระอะไรหรือ ข้าพเจ้ามองดูแขกแล้วทำกระมิดกระเมี้ยนเพราะเขินที่จะพูดว่าจะมาขึ้นกรรมฐานแต่เหมือนหลวงพ่อจะรู้ท่านจึงพูดว่า มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ค่อยมีเวลาว่างถ้ามีธุระอะไรไปหาที่เลขานั่นก็ได้ พูดแล้วท่านก็ชี้มือไปที่กุฏิหลังถัดไปข้าพเจ้ากราบท่านแล้วเดินกระย่องกระแย่งลงจากกุฏิเพราะเหน็บกินขายังชาอยู่พลางนึกในใจว่าหลงคอยหลวงพ่อเสียตั้งนานเลยไม่มีโอกาสเข้าพบข้าพเจ้าเดินลัดเลาะมาตามทางแคบๆสองข้างทางมีกระถางต้นไม้วางเรียงรายไปตลอดจนจะถึงกุฏิท่านเลขา มองเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งยังหนุ่มๆอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่เลขาหรือไม่ เห็นท่านกำลังนั่งเขียนหนังสืออยู่ที่โต๊ะหน้าห้องตามลำพังรูปเดียวคิดว่าคงไม่ต้องได้คอยนาน จึงเดินเลี้ยวเข้าไปตามทางจะขึ้นบันไดกุฏิ เมื่อจวนจะถึงบันไดพระภิกษุรูปนั้นก็ลุกขึ้นถือกระดาษปึกหนึ่งเดินเข้ากุฏิไป ข้าพเจ้าคิดว่าความผิดหวังได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองจึงชักจะท้อใจครั้นเมื่อนึกถึงว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นจึงได้เดินขึ้นไปบนกุฏินั่งคอยอยู่ภายในกุฏิเงียบไม่ได้ยินเสียงท่านทำอะไรเลย นั่งคอยอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่เห็นท่านออกมาจึงคิดว่าท่านคงจะจำวัดเสียแล้ว ได้ยินเสียงระฆังเล็กๆที่ห้อยอยู่ตามระเบียงโบสถ์ดังกรุ้งกริ้งอยู่ตลอดเวลามองดูนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝาเข็มชี้ไปที่เลข10จนจะได้เวลาฉันเพล คิดว่าวันนี้คงไม่มีโอกาสได้ขึ้นกรรมฐานแน่ จึงปล่อยจิตให้กระวนกระวายไปตามเรื่อง มาธุระอะไรหรือโยม มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลัง ข้าพเจ้าตกใจจึงรีบหันไปทางเสียงเห็นพระหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่งกำลังก้าวขึ้นบันไดมาข้าพเจ้ายกมือไหว้และบอกท่านว่า หลวงพ่อให้มาพบท่านเลขาจะมาขอขึ้นกรรมฐานครับ ภายในหัวอกโล่งไปถนัดที่ได้พูดออกไป ท่านเลขาไปไหนล่ะหลวงตาท่านถามไม่ทราบครับข้าพเจ้าตอบ ชวน ครับเสียงขานรับดังขึ้นภายในกุฏิ มีโยมมาหาพระหลวงตาท่านบอก พระภิกษุหนุ่มเดินถือกระดาษปึกนั้นออกมาจากในห้อง โยมจะมาขอขึ้นกรรมฐานพระหลวงตาท่านบอก พระหนุ่มรูปนั้นก็หันมามองหน้าข้าพเจ้ายกมือไหว้พระหนุ่มรูปนั้นท่านยืนลังเลใจเหมือนจะคิดอะไรอยู่สักอย่าง ขณะเดียวกันมือของท่านก็กรีดไปตามขอบกระดาษ โยมมาพรุ่งนี้อีกทีได้ไหมอาจารย์ที่ฝึกกรรมฐานท่านออกไปข้างนอกพระรูปนั้นบอก ผิดหวังอีกจนได้ข้าพเจ้าคิดจึงนมัสการลาท่านแล้วเดินทางกลับท่านได้สั่งให้นำธูป5 ดอกทำขันห้าคือทำกรวยยอดแหลมๆ5 อันเทียน5 เล่มดอกไม้5 สีมาด้วยข้าพเจ้าก็รับคำวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าได้ขึ้นกรรมฐานสมใจหัวใจเต้นตุบๆตัวร้อนเผาตื่นเต้นไม่น้อยเพราะรู้ว่าช่วงนี้แหละที่ผีมันจะเอาแน่อย่างที่เพื่อนว่า คิดว่าถ้าผีมันมาก็จะเลิกคิดปลอบใจอยู่แค่นั้น อาจารย์ที่ขึ้นกรรมฐานนั้นท่านแนะนำตัวเองว่าท่านคือพระมหาทองสืบรูปร่างผอมขาวอายุประมาณ50 ปี ดูท่าทางท่านอิดโรยคล้ายคนอดนอน ข้าพเจ้านำเครื่องบูชาครูที่มีขันห้าธูปเทียนพร้อมด้วยดอกไม้ถวายผู้เป็นอาจารย์พลางมองดูดอกไม้ห้าสี ดอกไม้ห้าสีนี้หายากแทบเลือดตาจะกระเด็นตามปกติดอกไม้จะมีสีขาวสีแดงสีเหลืองสีแสดหรือสีส้มนอกจากนั้นก็มองไม่เห็นดอกไม้ที่ยังขาดอยู่อีกสีหนึ่งคิดเท่าใดก็คิดไม่ออกว่าจะเอาสีอะไรมาใส่ให้ครบห้าสี ต้องเดินลัดเลาะไปตามร้านขายดอกไม้หลายแห่งก็ไม่ได้บังเอิญเหลือบไปเห็นดอกอัญชันที่ขึ้นอยู่ริมรั้วบ้าน จึงเอามาให้ครบเป็นห้าสีพอดี เมื่อถวายอาจารย์แล้วสิ่งแรกที่จะต้องกระทำก็คือรับศีลเมื่อรับศีลแล้วท่านก็บอกว่า พระอนุรุทธาจารย์เจ้าแสดงไว้ในสังคหะปริเฉทที่9ว่า สมถวิปัสสนานังภาวนานิมิตโตปรกรรมฐานังปวัคขามิทุวิทัปปิยถากัมมัง ความว่าภาวนามีสองประการคือสมถภาวนากรรมฐานประการหนึ่งวิปัสสนากรรมฐานประการหนึ่ง ผู้ประพฤติปฏิบัติจะต้องฝึกบำเพ็ญสมถภาวนากรรมฐานเสียก่อนเมื่อปฏิบัติจนชำนาญแล้วจึงจะฝึกวิปัสสนากรรมฐานโดยลำดับการฝึกสมถภาวนากรรมฐานเป็นการกระทำเพียงฝึกใจที่ฟุ้งซ่านอยู่นั้นให้สงบลงให้จิตอยู่นิ่งๆเป็นการเตรียมตัวที่จะศึกษาในเรื่องกายกับจิตเท่านั้น สำหรับวิปัสสนาภาวนากรรมฐานเป็นการค้นคว้าเรื่องราวและความเป็นไปของกายกับจิตเพื่อหาทางดับทุกข์ความแตกต่างมีอยู่เท่านี้ ข้าพเจ้ากราบท่านอีกครั้งบอกว่า กระผมเข้าใจแล้วเดิมทีเดียวคิดว่ามีแต่เพียงวิปัสสนาอย่างเดียวเห็นคนนั่งภาวนาก็เข้าใจว่านั่งวิปัสสนา อาจารย์บอกว่าสมถภาวนามี40อย่างและท่านก็เล่าไปเรื่อยๆจนถึงวิธีบำเพ็ญอสุภสิบคือเพ่งซากศพที่กำลังพองขึ้น อย่างนี้ถ้าจะทำไม่ได้ดอกครับข้าพเจ้าพูดพลางใจชักจะไม่เอาเสียแล้วอาจารย์ท่านก็หัวเราะ แต่สิ่งเหล่านี้คนไม่นิยมนำมาปฏิบัติส่วนมากนิยมใช้อานาปานสติเพราะสะดวกและถูกกับนิสัยดีเอาลองฝึกกันดู ข้าพเจ้าตื่นเพราะคำว่าอานาปานสติคืออะไรถ้าเห็นผีเห็นทีจะยุ่ง นั่งตัวตรงๆขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายอาจารย์บอก เอาละนะคราวนี้ถ้าผีมาละเลิกแน่ ข้าพเจ้าคิดในใจก็ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ อุชุกายังปณิทายะตั้งกายให้ตรงๆอุชุจิตตังปณิทายะตั้งจิตให้เที่ยงตรงปริมุขขังสติตั้งสติลงที่ตรงหน้าของตนกำหนดดวงจิตของตนบำเพ็ญอานาปานสติกรรมฐาน เอาหลับตาอาจารย์สั่ง ข้าพเจ้าหลับตาลงไม่สนิทตาทำกระปริบกระปริบอยู่อดยิ้มไม่ได้เพราะรู้ว่าช่วงนี้แหละที่จะเอาตัวเข้าไปเผชิญกับผีดูออกจะกล้าหาญเกินไปแล้ว ภาวนาไปเรื่อยๆจิตจะค่อยๆสงบลงนิ่งละจากอารมณ์ภายนอกพอรู้สึกว่าทิ้งอารมณ์ภายนอกหมดแล้วไม่รับรู้ต่ออารมณ์ภายนอกจิตจะนิ่งสงบ แล้วให้หยุดบริกรรมนั้นเสียนิ่งอยู่อย่างนั้นให้นานที่สุดใจจะละจากสภาวะธรรมภายนอกจิตจะสงบสบายเป็นสุข ถ้าพอเริ่มภาวนาช่วงแรกเรียกว่าเข้าขั้นขณิกสมาธิคือจิตสงบเล็กน้อยแล้วก็ฟุ้งไปอีกเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนี้เดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้ง ข้าพเจ้าดีใจเพราะคำสอนเข้าใจง่ายคงภาวนาไปเรื่อยๆ หูก็ฟังแต่ใจคอยแวบเข้าไปหาผีอยู่ตลอดเวลา อาจารย์เห็นข้าพเจ้านั่งนิ่งนานก็พูดขึ้นว่า ถ้าใจสงบได้นานหน่อยจิตใสสะอาดจิตนิ่งละจากอารมณ์ภายนอกเฉยอยู่หายใจเหมือนไม่ได้หายใจนิ่งเหมือนดวงดาวลอยอยู่ในอากาศเรียกว่าเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธิตอนนี้นิมิตจะเกิดให้รู้ทันนิมิตอย่าได้ตกใจให้ทำใจนิ่งเฉยไว้ เหมือนไฟฉายพุ่งออกจากดวงดาวภายในรอบๆบริเวณที่นั่งสว่างมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวได้แต่ความสว่างมีอยู่เพียงใกล้ๆตัวเท่านั้นความปิติเริ่มเกิดขึ้นในใจรู้สึกแปลกใจว่ามีแสงสว่างขึ้นได้อย่างไรจึงลืมตาขึ้นท่านอาจารย์เห็นลืมตาท่านก็ถามขึ้นว่าลืมตาทำไมหลับตาไหม ข้าพเจ้าหลับตาลงอีกนานจนเกิดแสงสว่างขึ้นมาอีกคราวนี้ผิดจากคราวก่อนเมื่อเกิดแสงสว่างขึ้นเห็นมีหัวกะโหลกคนกลิ้งอยู่ข้างหน้าตกใจสุดขีดลืมตัวคิดว่าเป็นหัวกะโหลกจริงๆจึงใช้เท้าถีบเปรี้ยงเข้าให้ ลืมตาขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นยืนอาจารย์ถามว่าอะไร จึงตอบท่านไปว่าเผลอไปครับมองเห็นหัวกะโหลกคนกลิ้งเข้ามาหา อาจารย์ท่านหัวเราะแล้วเอามือมาคลำที่อกเห็นหัวใจเต้นตึกๆก็บอกให้หยุดแล้วให้มาใหม่ในวันถัดไป แล้วสั่งว่าอย่าไปนั่งทำคนเดียวจิตยังไม่นิ่งต้องมาฝึกกับอาจารย์ให้คล่องเสียก่อนจึงจะไปฝึกด้วยตนเองข้าพเจ้าเข็ดไปนานอาจารย์บอกว่าที่เป็นดังนี้เพราะเราไม่รู้เท่าทันนิมิตถ้ารู้เท่าทันนิมิตจงทำใจให้สงบอยู่อย่าตกใจที่เห็นนิมิตแล้วให้กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลไปภาพนิมิตนั้นก็จะหาย ผีจะมากวนเฉพาะช่วงที่เข้าสู่อุปจารสมาธิเท่านั้นเมื่อเลยเข้าถึงขั้นอัปปนาสมาธิจิตจะวางอารมณ์วางนิมิตลงจิตจะนิ่งไม่รับรู้จากอารมณ์ภายนอกดิ่งอยู่ตลอดเวลามีแต่ความสว่างอยู่อย่างเดียวเรียกว่าจิตถึงพุทธะคือจิตเป็นผู้รู้ การปฏิบัติทางสมถภาวนากรรมฐานก็จบลงเพียงเท่านี้ให้ฝึกไปเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญแล้วจึงมาฝึกวิปัสสนากรรมฐานภายหลังต้องฝึกเป็นตอนๆไปไม่รวมกัน อาจารย์ยังเล่าต่อไปอีกว่าอานิสงส์แห่งสมถกรรมฐานให้ผลสูงสุดตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌานหรือปัญจมฌาน เมื่อได้ฟังอาจารย์เล่าจบแล้วข้าพเจ้าก็ยังนึกหวาดหวาดไอ้หัวกะโหลกผีหัวนั้นมองไปทางไหนมันก็ติดตาคอยแต่จะกลิ้งเข้ามาหาอยู่อย่างนั้นทำให้เกิดอุปทานติดตาอยู่หลายวันจนไม่กล้าที่จะบำเพ็ญสมถภาวนาไปเสียนาน ด้วยเหตุที่รู้ไม่เท่าทันนิมิตอย่างน่าเสียดายยิ่งลืมคำที่อาจารย์ย้ำแล้วย้ำอีกว่า ถ้าเกิดนิมิตขึ้นให้รีบวางนิมิตทันทีอย่าติดนิมิตการติดนิมิตจะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงที่ทำให้เส้นทางของการบำเพ็ญสมถภาวนาไขว้เขวไปได้ อุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้คนล้มเลิกบำเพ็ญสมถภาวนากรรมฐานอยู่ที่ผู้ปฏิบัติต่อนิมิตที่เห็นถ้าหากรู้จักวางนิมิตให้ถูกต้องแล้วการบำเพ็ญสมถะหรือวิปัสสนากรรมฐานก็จะก้าวไปไกลอย่างไม่ต้องสงสัย